ดูโชว์การไล่ลำ
ให้เขาเห็น
เยอะ
รำได้ด้วยเหรอ
ขับเสพาขับเสพาเอ้ย เฮ้ เฮ้ ยพระที่นั้นสีออกมาแสนรู้ แค่ได้กลิ่นไม่ต้องดูก็รู้ได้ แล้วจึงตัดสินใจหยิบฟอยขึ้นทันใดเออ ตามด้วยหลอดตามด้วยไฟยอดอาชา
สุดยอดเลยอ่ะ
อ๋อได้
ขึ้นเวทีเลยนะพวกนี้
โอ้ย เฮ้ยน้องมีห้องว่างไหมเดี๋ยวพี่ให้ติ๊บ
ไอ้หน่วยหน่วยดูดูห้องว่างนี่
เป็นไรพี่
ห้องตรงไหนมีน้องโอ้ย
เฮ้ยเป็นไร เป็นไรพี่
โทษครับโทษครับ
อุ้ยทำไมพกขวดเปล่าแล้วพี่เนี่ย
อ๋อพี่ไว้ล้างก้นนะ
เอาไปล้างก้นเหรอพี่
เอา
โอเคเดี๋ยวผมขายห้องนี้ให้แล้วกันพี่ พี่เข้าเลยพี่แต่มันสกปรกหน่อยนะพี่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาเลยพี่ โอ้โหแต่ปวดท้องนะพี่
เออ
ธรรมดาเอาเล่นต่อเลยเล่นต่อนะ
มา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 
เล่นต่อแล้ว
มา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 
เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยเฮ้ยพี่ เฮ้ยไฟไหม้ไหมเนี่ย
มึงดูในห้องน้ำช็อตไปนะฮะ
เข้าไปย่างไก่ป่ะเนี่ย
เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย เปิดทำไมครับ
เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ
เปิดทำไมครับ
ในห้องน้ำในควันขโมงอะพี่
ก็ห้องน้ำน้องอะยุงเยอะมากพี่ต้องจุดยากันยุง
พี่ไม่บอกผมผมมีแบบฉีด
ไม่ได้ครับผมแพ้อยู่ผม
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห พี่ไปทำอะไรเนี่ย
ใครทำท่อ พี วี ซี หักฮะ
เดี๋ยวผมไปดูข้างในเดี๋ยวผมไปดูข้างในเอง
ผมไม่รู้
ไอ้หน่วยไปดูไอ้หน่วย โอ้โหพี่
โอ้โห
อารมณ์ดีออกมาเลยอะ
ไอ้หน่วย มึงเข้าทำอะไรมา
อะ
มึงเป็นอะไรอ่ะ
เป็นไร
อารมณ์ดีเลย
ไอ้หน่วย
ไอ้ไอ้ไอ้หน่วยเอามาจากไหนเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้เพื่อนกูก่อนมั้งเฮ้ยเมธาเฝ้าไว้แวบลองดิ
มึงเป็นอะไร
ไม่มีอะไรข้างใน
ลองเข้าข้างในนี่ลองเข้าข้างในนี่เป็นไง
เป็นไง
ลำละลาย
อะไรทำอะไร
ของลำละลาย
เนี่ยนับวันรายการเรา แม่มันช่างปราดเปรียวขึ้นเยอะ มีข้องมีควัน ไอ้ตั๊กลองเข้าไปดูดิ
มาแล้วหัวหน้ามา
เข้าไปคู่กันเลย
สองคนเลย
อ้าว
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชนะสี่ชนะสี่
ใครอยากตัวเลี่ยมจอ
ชนะสี่
ไอ้พวกเนี้ยเล่นมาเต็มเหนียวเลยดูท่าทาง
ชัดเจนเลย
ผมปล่อยคุณไม่ได้นะ
เฮ้ยพี่
เอาเลยเดี๋ยวจะลงบันทึกประจำวันนะ
เดี๋ยวผมโทรเรียกนายผมก่อนเดี๋ยวคุยกับนายผมเดี๋ยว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 รู้เรื่องพี่ ฮัลโหลนาย
ถึงแล้ว
ผมคุยกับนายผม
พี่สวัสดี พี่ผมบอกแล้วผมบอกตำรวจแล้วผมเด็กพี่
บอกแล้วแต่ผมไม่อยากบอกชื่อพี่ไง
นั่งคุยกับสารวัตรกันครับ
เฮ้ยผมถามง่ายๆเลยลูกน้องผมเกมได้ไง
มันจะมัน
เก่า
เฮ้ยคุณผมพูดง่ายๆเลย
ไม่ใช่เขาก็
สิทธิของคนเริ่มต้นจากการอยู่รอดและจึงคลอดมาเป็นทารก คุณมีสิทธิ์อะไรไปลิดรอนสิทธิของเด็กผมนี่ผมสั่งหมอแล้วเด็กผมผิดอะไร
ก็ แล้วซองหมอคืออะไร
มันเป็นภาษาผู้ดีเพราะคุณไม่รู้หรอก เด็กผมเกมได้ไง
อ๋อ
ก็เด็กของคุณดูท่าทางจะติดยา
มันติดยาน่ะ
ให้ตายเถอะ
มันไม่ใช่นาย
โอ้พี่
นี่เด็กเด็กเรียนทั้งนั้นเลย นี่เด็กเรียนทำไมดูไม่ออกอะ
แล้วถ้าผมตรวจฉี่เขาฉี่เขาเป็นสีม่วงคุณจะทำไง
เขาอาจจะกินน้ำอัญชันมาก็ได้
โอ้โห
อย่าเสียเวลาดีกว่า
แต่อาการมันออกมากนะ
อาการมันออกนะ
อาการเขาตรงไหนเด็กมันเพิ่งไปติว
อ๋อ
อย่าอย่าปักปามเด็ก
เอาอย่างนี้จ้าสองตัวโน้นน่ะคงปล่อยมันไปได้ละ
ปล่อยสองตัวนู้น
ปล่อยสองตัวนี้ไป
จับตัวไหนดีครับ
แล้วก็จับไปตัวนี้เลยดีกว่ามันเนี่ย
เดี๋ยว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 
จับเลยได้แล้ว
อะไรอะไร
คุณอยากย้ายไหม
คุณมีอะไรที่อำนาจอะไรมาสั่งสารวัตรย้ายเนี่ย
ไม่ไงถ้าคุณย้ายบ้านผมมีรถกระบะเดี๋ยวช่วยขนของ
โอ้ยจับไปติดคุกเลย
ย้ายไหม อย่าอย่าอย่า
ไอ้นี่ละตัวขายละ
เฮ้ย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 
ดูท่าทางเรียนสูงนะคุณเนี่ย
ตอนสมัยเรียนนี่แอร์ตลอด
เกรดเอ
แอร์เย็นนี่แหละ
แล้วเอาไปแล้วเอาไปติดคุกเลยไป
ไอ้
เอาตัว
เอาไป
คนคน
นี้ไป
ติดคุกเลย
ไอ้
เอาเข้าคุกเลย
อะไรมีอะไรอีก
ขอบคุณมากพี่
ขอมาพี่
โอ้โห
คุณนี่
ขอมาพี่มีพี่คนหนึ่งผมอุ่นใจ
โอ้โหมึงก็โทรเรียกกูมาเกมตลอดเลย
ไปเลย
เอ้ย
บัตรครับผม
ฮะ
ผมเป็นทนายความครับสมยศสุดทาง
เอาเลยเอาตัวนี้ไปเลย
ไปไปไปเอาตัวนี้ไปเลยตัวนี้ไปเลยไปไปติดคุกเลยไปติดคุกเลย
ตัวนี้เลยเดี๋ยวตรวจฉี่ด้วยนะคุณตรวจฉี่ด้วย
คุณพูดกับผมว่าไงนะ
ผมต้องตรวจฉี่
สภาพนี้มึงจะตรวจให้เปลืองอุปกรณ์ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาไปเลย
ไปเลยไป
ไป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 
ขอบคุณมากนายอุตส่าห์มาช่วย
ของมากนายโอ้นาย
ไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นรถเลย
ขอบใจไว้จะได้ไม่ต้องเพ่นพ่าน มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
เอาละ
ได้พวกเองนี่นะ
โอเค
ขอบใจขอบใจ
ไม่เป็นไรนายไป
ใจเออขอบใจ
เดี๋ยวตอนตอนอยู่ข้างในเดี๋ยวผมส่งโทรศัพท์ให้
เฮ้ยอย่าลืมตีเยี่ยมนะ
โอเคโอเค
เบอร์สองครับ คำถามของหมายเลขสองถามว่า
เขาฉีดยากันเน่ามาหรือยังครับ
ไม่ใช่ศพครับท่าน
ตามประมวลกฎหมายปวิอาญามาตรา สี่หนึ่งหก ผู้เสพกับผู้จำหน่ายแตกต่างกันยังไงครับ
นี่เป็นคำถามหรือสอบปากคำหนูคะ
คำถามครับคุณต้องตอบนะครับ
ขออนุญาตเปลี่ยนคำถามค่ะ
เปลี่ยนคำถาม
ค่ะ
คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ครับ คำถามถามว่าสเก็ตกับไอซ์แตกต่างกันยังไงครับ
นี่พูดให้ตอบหรือพูดให้อยากคะ
ก็คุณอยากตอบหรือเปล่าล่ะ
ก็อยากตอบอะค่ะ
อยากตอบก็ตอบมาสิ
แต่คำถามคุณเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับผู้หญิงที่สวยอย่างฉันเลยอะ
เอางี้คำถามจริงๆเลยนะครับ คำถามถามว่าถ้าคุณมีโอกาสได้รับตำแหน่ง และเป็นทูตสันทวไมตรีของเรือนจำคลองเปรม คุณจะมีวิธีการเชิญชวนยังไงให้ผู้เข้าไปใช้ชีวิตในนั้น เชิญตอบครับ
ฉันมั่นใจค่ะ ว่าตอนนี้ข้างในพร้อมที่จะให้บริการทุกท่านแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ต้องนอนแบบสลับฟันปลานะคะ ที่นอนกว้างสบาย
แล้วเวลาที่เข้าไปเนี่ยลำบากไม่ต้องทำอะไรถึงได้เข้าครับ
ง่ายมาก
ทำไมครับ
ที่หนูเข้าไปบางทีหนูก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่คนมันเฮงอะจู่ๆก็ได้เข้าค่ะ แต่บางคนสิครับได้เข้าไปแล้วกลับเสียโอกาสเข้าไปแล้วทำตัวไม่ดี
เออ
เข้าไปเป็นนักเลงใหญ่นักเลงโต
ฮะ
เข้าไปมีเรื่องแทงกันแทนที่จะได้ติดปีหกนี่ผู้คุมเลยไล่ออกเลยนี่ทีนี้เลยหมดโอกาสเข้าไปอีกไม่ได้แล้ว
อย่างคุณนี่เข้าไป
ฉันก็กลับมาจากช้อปปิ้งไปช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งที่ไหนมาฮะ
แถวบ้านนะล็อกหก
ช้อปปิ้งล็อก
ช้อปปิ้งอ๋อก็คือไปซื้อของไปซื้อจับจ่ายสินค้าไปฮะ
จับจ่ายสินค้าไม่เยอะหรอกนิดเดียว ถ้าเยอะป่านนี้ยังไม่ได้ออกมาหรอกค่ะ
ขอบคุณครับ
ล่องลอยอยู่บนนภาเธอคงไม่กลับมา เธอเป็นนางฟ้าเราไม่บอกกันฉันมันเป็นขี้ยานั่งร้องไห้ forever cry ได้ได้ดูดควันเดี๋ยวก็ลงแดงตาย แสนสุขสบายควันมันร่องรอยอยู่รอบกาย